สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NB Info Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงรถตู้แคมป์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดสหรัฐอเมริกาและกำลังเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลก นั่นก็คือ Winnebago Revel สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเดตใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์สายท่องเที่ยวและผจญภัยอย่างแท้จริง เริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อน Revel สองพันยี่สิบสี่ ยังคงใช้พื้นฐานจาก Mercedes-Benz Sprinter สี่คูณสี่ ที่แข็งแกร่งและทนทานแต่มีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยและมีความดุดันมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่พร้อมโลโก้ที่เด่นชัด ไฟหน้าเลดให้ความสว่างมากขึ้นในเวลากลางคืน ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่พร้อมยางออฟโรดที่สามารถรับมือได้ทุกสภาพถนน และยังมีราวหลังคาพร้อมบันไดด้านข้างที่ช่วยให้ใช้งานได้จริงสำหรับการบรรทุกสัมภาระและติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ในด้านสมรรถนะ Revel สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่คูณสี่ ที่มีโหมดการขับขี่หลากหลายช่วยให้ขับผ่านเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังหิมะโคลนหรือทางภูเขา Revel ก็สามารถผ่านไปได้อย่างสบาย ในด้านความเร็วสูงสุด Revel สองพันยี่สิบสี่ สามารถวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานจริง เพราะรถประเภทนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งความเร็ว แต่เพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยในการเดินทางมากกว่า สำหรับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีทีเดียวเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวและสมรรถนะที่ให้มา นอกจากภายนอกและสมรรถนะแล้วภายในของ Revel สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้รับการอัปเดตเช่นกันมีการจัดวางพื้นที่ใช้สอยให้มีความยืดหยุ่นและสะดวกสบายมากขึ้น มีครัวขนาดเล็กที่ครบครันเตียงนอนที่สามารถพับเก็บได้ระบบไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ลิเธียมที่ช่วยให้การตั้งแคมป์นอกเมืองทำได้ง่ายขึ้น ระบบความบันเทิงและเทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถูกติดตั้งมาให้ครบ เช่นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบเบรกอัตโนมัติ สำหรับราคาล่าสุด Winnebago Revel สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ เจ็ดจุดหก ล้านบาทไทยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับออปชั่นและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือกเพิ่ม ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการบ้านเคลื่อนที่ที่สามารถพาไปได้ทุกที่จริงๆสรุปแล้ว Winnebago Revel สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นรถตู้แคมป์ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ที่แข็งแรง สมรรถนะที่มั่นใจความเร็วและความประหยัดที่ลงตัว รวมถึงฟังก์ชันที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตแบบอิสระ ใครที่รักการเดินทางและอยากมีประสบการณ์ใหม่ๆในการท่องเที่ยว Revel คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับ นี่คือข้อมูลรีวิวเต็มของ Winnebago Revel สี่ คูณ สี่ สองพันยี่สิบสี่ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม nb info channel ไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ